One, two, three, come on!
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกทุกท่านครับพรรธน์พลคนรากหญ้าครับวันนี้มารายงานตัวกันนะครับวันนี้ผมมารายงานตัวอยู่ที่อำเภอลองจังหวัดแพร่ครับผมอยู่ที่ อู่ช่างปู่อำเภอลอง วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา ดูนะครับว่า หลังจากที่ผมปล่อยคลิปไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับว่า ของช่างปู่มีลูกค้าเข้ามาสามคันตอนนี้ความคืบหน้า ไปถึงไหนแล้วนะฮะแต่ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับไปกันเลย ครับครับท่านผู้ชมครับเพื่อนๆครับทุกๆท่านครับสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ฝั่งไทย เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งเมียนมารวมไปถึงทาง เขมรด้วยนะครับ ทางกัมพูชาด้วยวันนี้ เจอกันอีกครั้งนะครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้าวันนี้ผมอยู่ที่อู่ช่างปู่อำเภอลองครับสวัสดีครับช่างปู่ครับโอ้โหไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากัน เดือนกี่เดือนแล้วเนี่ยสองเดือนถึงไหม
ประมาณเดือน
ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ
กว่าครับ
ประมาณเดือนหนึ่ง อ่าสวัสดีครับเจ้ครับ <laughs> ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้มาหาช่างปู่นะครับพอดีวันนี้ผมจะเดินทางขึ้นไปจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็เป็นทางผ่านนะครับก็เลยแวะมาหาช่างปู่นะประมาณยี่สิบกิโลนะแวะมานอกเส้นทางก็ มาเยี่ยมเยียนนะฮะช่างปู่ทีมงานของพรรธน์พลคนรากหญ้าอีกหนึ่งคันนะครับแต่พูดถึงช่างปู่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมมี เอฟ ซี ทางฝั่งทางสปป.ลาวนะฮะถูกอกถูกใจรูปทรงของรถช่างปู่หลายคนเลยนะฮะบอกว่าอยากจะได้นะครับแต่ว่าติดปัญหาและอุปสรรคก็คือมันจะต้องข้ามไปฝั่งทางสปป.ลาวนะครับมันจะมีการเสียภาษีมันก็จะยุ่งยากนิดนึงนะฮะแต่ถ้าสนใจจริงๆเราต้องยอมลงทุนนะฮะ อ่ามาฮะช่างปู่ครับเป็นยังไงบ้างสบายดีเนาะ
ครับสบายดีครับผม
<laughs> ตอนนี้รับงานกี่คันครับ
ก็ตอนนี้รับอยู่สามคันพร้อมกันครับ
พร้อมกันเลยนะเอาอยู่ใช่ไหม
สามคัน ก็เขาบอกว่าต้องเสร็จก่อนสงกรานต์ <laughs> ไม่รู้จะเป็นยังไง
โอ้โอ้ยอีกสอง ตอนนี้กุมภา
อ่า
มีนา
ครับ
อีกเดือนกว่า อันนี้ก็โอ้โหนี่ก็ ผมว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนั่นเนี่ย
มันสามคันเนี่ยไม่คันเดียว
ถาม <laughs> ไอ้คันอยู่นอกก็ใกล้เสร็จแล้วแต่คันนี้ก็เร่งด่วนเนาะ
ครับ อันนี้ก็เลย
อืมเดี๋ยวพาผมไปดูหน่อยคันนี้รู้สึกว่าจะ รูปทรงถ้าทำสีแล้วผมว่าสวยเลยนะคันนี้
จะเป็นจะเป็นคันแรกของช่างปู่ที่ทำโครง อ่าสยาม
โครงสยามคูโบต้า
ครับ
สยามคูโบต้า เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง
นี่ครับ
เอฟ ซี เอฟ ซี ดี เนาะ เอฟ ซี ดี นะครับเพื่อนๆโครงนี้เป็นโครงสยามคูโบต้า เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง เอฟ ซี ดี นู่นเห็นไหมตรงที่ นิ้วผมชี้ไปนะครับ เอฟ ซี ดี จะเป็นโครงตัวนี้จะเป็นโครงเหล็กเหนียวเหล็กหล่อนะครับแต่ว่าเป็นเหล็กที่เหนียวแข็งแรงนะฮะไม่เหมือนกับตัว เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่งที่ไม่มีตัว เอฟ ซี ดี นะครับ แล้วอันนี้เครื่องเป็นเครื่องของอะไรครับ
คูโบต้าเก้าแรง
อาร์ทีเอ่ออาร์
อาร์ ทีครับ
ที เก้าสิบพัทตัวใหม่นะครับพัทตัวใหม่ เครื่องนี้น่าจะเงียบดีนะฮะ โอ้โห นี่ขนาดยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำสีนะครับเพื่อนๆครับนี่เห็นไหม นี่ขนาดยังไม่ได้ทำสีนะผมว่าจะสวยมากเลยสไตล์ของช่างปู่ก็คือ
บางคนเหลี่ยม
สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน
บางคนเหลี่ยม
บางคนสี่เหลี่ยม
ต้องบางคนเหลี่ยม
บางคนของเนาะฟอร์ดเนาะเพราะว่าโดยส่วนตัวช่างปู่นี้ชื่นชอบ
กรอบกรอบ ชอบรถฟอร์ดมาก
รถฟอร์ดนะฮะก็เลยอ ขอ รูปแบบมานิดๆหน่อยๆนะแต่ไม่ได้ถือว่าละเมิดลิขสิทธิ์เนาะแต่ว่าเอามาต่อยอดเอา
ครับครับ ทางมาต่อยอด
โอ้ได้ดูยางยางใหม่เลยนะครับเนี่ย คันนี้ช่างปู่รับทำที่เท่าไหร่ครับ
เจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่นใช่ไหมนี่ฮะท่านผู้ชม
ครับเจ็ดหมื่นนี่เจ้าของมีหน้าที่เอาโครงเอาเครื่องมาให้อย่างเดียว
อ๋อเจ้าของเอาโครงและเครื่องมาให้ ที่เหลือช่างปู่ทำให้หมด ใหม่ ของใหม่เกือบทุกอย่าง ของใหม่เกือบทุกอย่างนะอย่างอย่างล้อนะครับ ล้อนี่ก็ ล้อใหม่ยางยางใหม่นะครับยางใหม่ ล้อเป็นล้อกระทะหกล้อนะครับนี่กระทะนี่เป็นกระทะหกล้อนะครับเพื่อนๆไม่ใช่กระทะหนีบนะครับ ผมบอกเลยเลยครับว่าการที่เราจะเอาโครงรถไถมาดัดแปลงเป็นรถไถนะครับถ้าให้ได้มาตรฐานยิ่งขึ้นนะครับผมแนะนำว่าให้ใช้ ล้อกระทะรถปิกอัพ หรือ ให้ดีที่สุดก็คือล้อรถไถนะครับ อ๋อไม่ใช่ล้อรถหกล้อนะครับเป็นขอบสิบหกเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราจะต้องเอามาแปลงนะฮะเอามาแปลงเนี่ยเอามาแปลงน็อตสี่รูเอามาแปลงนะแต่ว่ามันจะเพิ่มความสวยแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับรถนะฮะสามารถที่จะใส่ยาง เก้าจุดศูนย์ศูนย์
ได้
ขอบสิบหก
ครับได้
มันจะสวยนะครับ
ได้
มีอยู่คันหนึ่งนะที่ช่างปู่ไปหลายคันด้วยไม่ใช่คันเดียวเนาะ
ครับ
ถ้าปู่ใช้ยาง
อ่า
แปดสองห้าหรือเก้าศูนย์ศูนย์
มันแปดสองห้าครับ
แปดสองห้าเนาะมัน
แปดสองห้า
มันจะดูสวยมันจะดูสูง คันนี้ถ้าใช้เก้าศูนย์ศูนย์นะผมว่ามันจะถ้ามันสูงขึ้นมาอีกนิดนึงมันจะดูสวยนะสวยมากเลยแต่คันนี้ สูง นะช่างปู่ใช้วิธีการยังไงล่ะลองช่างปู่ลองไปอธิบายให้ เอฟ ซี ได้ดูหน่อยเอาใกล้ๆเลย
ก็ เอาแบบไหนดี
คว่ำ คว่ำเนาะ
ครับความ
อ่าสูตรของช่างปู่ก็คือ
ความ ความ
คันนี้เป็นคันแรกเนาะช่างปู่ยอมรับกับผมว่าเป็นคันแรกที่ทำสยามคูโบต้าทดลองทำทำผิดทำถูกเหมือนกัน <laughs> ถึงจะเป็นช่างเก่งขนาดไหนแต่ว่าไม่เคยทำนะเออต้องก็ต้องทำผิดทำถูกแต่ว่า ถูกใจเจ้าของนะครับเพราะว่าเจ้าของนี้มาดูทุกวัน <laughs> เพราะว่ารถคันนี้เพราะว่ารถคันนี้เจ้าของนี่เป็นคนอำเภอรองใช่ไหมฮะเที่ยวมาดูทุกวันเลย นี่ นะใส่เบาะดูแล้วเรียบร้อยนะฮะสวย อืม
ข้างหน้านี่รุ่นใหม่ๆนี่จะได้แบบระบบลูกหมากหมดเลยครับ
อ๋อยังไงฮะยังไง
พอมา
ลูกหมาก
ครับเหมือนกับผมเริ่มทำคันแรกผมจะใช้ระบบนี้
อ๋อ
แล้วมาต่อมาก็เป็นสลักสลักแกนเนาะตอนนี้จะเป็นลูกหมากหมดครับมันจะไม่พวกนี้จะใช้งานแล้วมันจะไม่ค่อยจะมีปัญหาเรื่อง
นี่นี่
โยกเรื่องคอน
อ๋อถ้า
เพราะมันเป็นลูกหมาก
ถ้ามันเป็นลูกหมากถ้ามันแตก
เปลี่ยนง่ายเลยเปลี่ยนได้เลยครับซื้อมาเปลี่ยนได้เลย
เปลี่ยนได้อ๋อ แล้วมันมันมันโครงเคลงไหมครับท่าน
ไม่มีโครงเคงครับ
ไม่มีโครงเคลงนะ
เพราะระบบ ครับระบบลูกหมากจะไม่มีโครงเคง แล้วก็จะไม่มี
อ๋อ
คือระบบสลักเนี่ยเราใส่ใส่ปุ๊บมันก็จะต้องมีโยกนิดหน่อยอยู่แล้วแหละ
ครับ
นะเขาบอก
อ่าสลักมันต้องโยกยิ่ง
สลักครับ แต่อันนี้ไม่มีโยกเลยขึ้นขึ้นลง
ยิ่งนานไปนานไปมันจะโยกเนาะเพราะว่าสลักเหล็กก็เหล็กมันเสียดสีกัน
ครับครับ ใช่ เหล็กเหล็กก็เหล็กอะมันรวมนิดเดียวมันก็โยกเยอะครับแต่ระบบนี้เราไม่มีทางโยก
อ๋อ อ๋อ
ครับ
เอ๊ะช่างปู่ผมอยากจะให้ช่างปู่เอาแม่แรงมาขึ้นให้ เอฟ ซี ดูแล้วก็ลองให้ลองขยับดูนะครับ
อ๋อได้ได้
ผมถือว่าอันนี้เป็นมิติใหม่ของการดัดแปลงรถไถ นั่งขับนะครับที่ ได้นำลูกหมากลูกหมากนี้เป็นลูกหมากที่
ของรถอ่าโตโยต้าก็ได้ของบิ๊กเอ็มก็ได้ครับอันนี้เป็นอันนี้มันเป็น อ่าคอม้าของมิซูเราก็ใช้ของมิซูครับ ครับ
อ๋อ
ที่ที่คอม้าเราซื้อมาเป็นของอะไร
ไม่ไม่ใช่ลูกหมากของคันชักคันส่งไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ลูกปากปีกนก
ใหญ่กว่านั้น อ๋ออ๋อเป็นลูกหมากปีนก
ใช่ครับ
อ๋อครับเออเดี๋ยว
เป็นลูกหมาก
ผมเชื่อว่าอาจจะมี เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับที่กำลังมองดูและอยากจะทำเองนะครับผมคิดว่า เอฟ ซี หลายๆท่านที่กำลังจะ ทำรถไถเดินตาม เองนะฮะแต่ว่ายังไม่มีแนวทางว่าจะทำแบบไหนนะครับนี่ ช่างปู่มีแนวทางมีแนวคิดใหม่ให้ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับว่าการใช้ลูกหมากนำมาทำเป็น คาหน้าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะให้ เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ดูกันเต็มๆเลยนะครับว่า เรา ขึ้นแม่แรงแล้วจะให้ช่างปู่โยกดูนะครับว่ามันจะมีในเรื่องของการสั่นคลอนหรือเปล่านี่เห็นไหมดูไหม
อันนี้ลูกปืน
แน่น แน่นนะนี่นี่ฮะนี่
ครับอันนี้เพียงแต่ลูกเราไปอัดลูกปืนให้แน่นๆ
นี่ นี่นะนี่
แต่ตัวนี้จะนิ่งครับนิ่งหมดเลย
อ๋อ
อันนี้คือลูกปืนเรายังไม่ได้ตั้งลูกปืน
ครับ นี่ยังไม่ได้ตั้งลูกปืนนะ ฝั่งนี้บ้าง อ๋อฝั่งนี้แน่นนะฮะอ่า
อันนี้อยู่ที่ลูกปืนอย่างเดียว
โอ้ อันนี้แน่นนะเพื่อนๆโอ้โหผมผมกำลังเห็นใหม่นะเออ
ครับแล้วเวลาเลี้ยววงแคบมากๆต้องไปดูคันข้างนอกมันสว่างหน่อยครับ
ผมชักถูกใจแล้วผมชักถูกใจ อ๋อ อ๋อข้างนอกเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันครับ
อ่าเดี๋ยวไปดูเพราะว่าข้างนอกมีอีกคันนึงแล้ว การทำแบบนี้มันก็ต้องประดิษฐ์ ดัดแปลงเนาะทั้งปูเออ
ใช่ <laughs> แต่ง่ายกว่าเยอะง่ายกว่าทำสลักเยอะครับ
เออเออ เนี่ยตัวเนี้ยเออทำโค้งมาเนาะ
อืมอืม
อ่าไอตัวต่อจากคันไอคันส่งตัวนี้เนาะคันชักคันส่งนะผมก็ไม่ถูก
ครับครับ จะง่ายกว่าทำสลักเยอะเลย
ช่างปูผมก็ ยอมรับว่าเราเรียกผิดเรียกถูกไอตัวนี้เขาเรียกคันชักเรียกคันส่ง
อ่า ตัวนี้คัน คัน ข้างบนนี้มันน่าจะเป็นคันคันชัก
คันส่งหรือเปล่า ชักเนาะ
คันชักหรือคันผมก็ไม่รู้กันครับ
คันชักอันนี้คันส่งเนาะ ผมก็ผิดถูกเอาเอา
ใช่แล้วแหละอันนี้คันชัก
เอาง่ายๆก็แล้วกันคือ
ข้างบนข้างบนชักข้างล่างส่งชักส่งไปหาฝั่งนู้น
คันชักคันส่ง อ๋อ แล้วมันแล้วอันนี้เขาไม่เรียกว่าชักซ้ายชักขวาเหรอ
อ่ะกรรมการคันส่งคือส่งจากล้อขวาไปล้อซ้าย
อ๋อ
อ่ะอันนู้นก็ส่งจากข้างบนมันคงจะเลือกได้เหมือนกันละครับ
เนาะมันอันเดียวกันนั่นแหละแล้วแต่แล้วแต่จะเรียกก็แล้วกัน
อันเดียวกัน
<laughs> ผมก็งงแต่โอเคแต่โอเคแล้วผมดูว่าเป็นเป็น รูปแบบใหม่ที่ผมเห็นผมกำลังเห็นนะฮะ
ครับครับ
ที่ผมไปรีวิวมาหลายๆช่างไม่ไม่เคยเห็นแบบนี้นะครับ
แล้วทำง่าย
อ่าไม่เคยเห็นแบบนี้แล้วก็ทดสอบให้เห็นแล้วนะครับว่าโยกให้เห็นแล้วว่ามันแน่นหนาขนาดไหนนะครับดีกว่าที่เราจะเอาสลักไปทำนะสลักนี่มันมีโอกาสเสื่อม
นี่ครับที่ว่าเริ่มจะทำใส่ไอ้คันนี้
นะ อ๋อนี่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 อ่ะ
นี่ครับ นี่ครับ
ผมให้ดูนี่เลย
ครับอันนี้อันนี้บน
ลูกหมาก ครับ
เนี่ยอย่างนี้ล่างครับเนี่ย พอเราใส่คอม้าเสร็จมันก็จะอยู่ด้วยกันอย่างนี้ครับ
อ๋อ แล้วแล้วลูกหมากนี่มันติดอยู่ตรงไหนของล้อเดิมมีตัวอย่างให้ดูไหมเผื่อมี
ล้อรถปิกอัพเหรอครับ
เผื่อมี เอฟ ซี หลายหลายท่านที่เขาทำอยู่อ่ะ
ล้อของรถปิกอัพเหรอครับ
อันนี้ของปิกอัพใช่ไหม
ของรถปิกอัพเรา
อ๋อที่มันติดก็อยู่กับ
ครับ ปีกนกล่างปีกนกบน
ปีกนก นั่นแหละเราจะไปทิ้งใช่ไหมตัดออกมา
ครับ
อ๋อ
หรือว่าตามร้านไอ้ขายของเก่าทั่วไปก็มีอยู่ครับถ้าเราไปเลือกหาเอา
ครับ อ๋อโอ้โหเจ๋วเจ๋วเจ๋วเดี๋ยวผมจะจำผมจะจำแบบไม่ใช่หรอก
ครับ
<laughs> ใช้ทั้ง
อันนี้ถ้าแบบนี้
ทั้งปู่ใช้ใช้เหล็กตัวซี
อ่าใช่เหล็กอันเดียวกันกับที่ทำครับทำทำโครงทำอะไรมาเนี่ยเราก็ใช้เหล็กตัวเดียวกันหมดเลยครับไม่ต้องไปเดือดร้อน
ใช้ใช้ใช้เหล็กตัวซีอ่า ผม ผมกำลังถึงบางอ้อว่า เส้นผมบางภูเขา นะ
อืม
เนี่ยมันเป็นเส้นผมบางภูเขาผมไม่เห็นคลิปนี้ของช่างปูนอ่ะผมว่ามันทำง่ายเลยนะ
อืม ครับอันนี้จริงผมทำตั้งแต่คันแรกเลยเพราะผมเริ่มเริ่มเริ่มทำคันแรกผมจะทำคันแบบเนี้ย
อ๋อ
แล้วพอต่อมาก็เลยลองทำสลักดูที่เห็นเห็นที่พี่ถ่ายมาจะเป็นสลักใช่ไหม
ครับส่วนมากจะเป็นสลัก
ก็เลย เลยกลับมาเริ่มทำแบบใหม่ดีกว่ามันดีกว่าแล้ว
อ๋อ ครับครับอ่าผมก็ว่าผมกำลังสังเกตเห็นนะว่า มัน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 ง่ายอ่ะแล้วก็มัน
ครับแล้วซ่อมบำรุงง่ายครับ
ซ่อมบำรุงง่ายใช่ผมถูกใจตรงตอนที่ว่าซ่อมบำรุงสมมุติว่าถ้าลูกปืนมันแตกเรา ถอดน็อตสี่ตัวใช่ไหม
ครับ
ถอดน็อตออกมาสี่เอ่อถอดน็อตตัวนี้สี่ตัว
ครับก็หลวม
แล้วไอ้ส่วนไหนที่มันจะแตกกระช่าง
อยู่ในนี้ครับ
ลูกปืน
ครับไอ้พวก
ไหนลองแกะให้ดูหน่อยถ้าว่ามันทำรู้ทำสมมติถ้ามันแตกเนี้ย
ถ้ามันแตกไอ้พวกนี้มันไอ้พวกนี้ถ้ามันมันจะไม่มีความว่าแตกแต่ว่ามันจะมีการสึกหรอที่หลวม
มีตัวอย่างอันเก่าได้ไหม อ๋อ
หลวมที่รถยนต์เราหลวมขับ
มันเป็นลูกปืนนอนลูกเป็นลูกปืนยาว
มันเป็นคล้ายๆหัวเข่าลูกกลมๆครับอยู่ในนี้
อ๋อเป็นเป็นเบ้า
ครับเป็นเบ้า
เขาเรียกเป็นเป็นเบ้า
เนี่ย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 มองเห็นนะครับ
อ๋อ อ๋อนี่นี่มันเป็นเบ้าครับ
ครับเนี่ย
อ่า
ครับ
อ๋อนี่นี่เป็นอย่างเงี้ยเป็นเบ้า
เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีวันที่ว่าถ้าเกิดอยู่ในรถไถเล็กๆเราเนี้ยพี่ใช้ไปอยู่หน่วยยันลูกหลานบวชนะครับ
อ๋อโอ้เป็นแนวคิดเป็นแนวคิดที่
แล้วถ้า
ผมบอกช่างปูนี่โอ้โหสุดยอดอีกคนหนึ่งเลย
ถ้าเจ้าของอาจจะระบีให้บ่อยๆนะ
เออ
ใช้ด้วย
ใช้เถอะ
ครับใช้ด้วย
จนลูกถึงลูกถึงหลาน <laughs> เออสุดยอดสุดยอดจริงๆนะครับท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวมาดูนี่ไหม
อ่า
มาต่อนี่ไม้ไม้ไม้อย่านะครับอย่าอย่าตำหนิอย่าตำหนิและอย่าดูถูกนะครับไม้นี่อย่าไปหาว่าช่างมักง่ายนะไม่ใช่ช่างมักง่ายนะครับท่านผู้ชมจะหาเหล็กมาใส่ก็ได้เยอะแยะ
อยาก ได้
นี่เหล็กแบบนี้มีใส่เยอะแยะนะครับ
ครับ
แต่ทีนี้ข้อดีและข้อเสียก็คือไม้มันสามารถที่ทำให้ยืดหยุ่น
ยืดหยุ่นถูกต้อง
ทำให้เครื่องเนี่ยนิ่มเดิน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 เครื่องได้นิ่ม
ครับครับ ใช่
บางคนนี่เห็นบอกว่าเอ๊ะทำไมช่างมักง่ายหรือเปล่าขอขอโทษนะฮะเออแต่ความจริงแล้วเขาไม่รู้
ครับ
นอกจากว่าเราจะแนะนำและอธิบายให้ลูกค้าฟังว่าการที่เราใส่ไม้ไปนะมันจะทำให้ยืดหยุ่น
ครับ
จะจะสังเกตไหมเวลาเราไปซื้อเครื่องใหม่เห็นไหม
ครับ
เขาจะเอาไม้
มีไม้ไม้ของเขาจะนิ่มๆด้วย
รองมาให้ อ่าไม้มันจะนิ่มนะฮะท่านผู้ชมไม่ใช่ว่ามักง่ายนะบอกตรงๆนี่มันเป็น วิธีหนึ่งของช่างนะฮะที่ทำให้เครื่องเนี่ย ได้นิ่มขึ้นนะฮะ โอ้โห
คือข้อดีของที่ที่เราทำคือมันจะเลี้ยวได้เยอะครับ
อ๋ออย่างนี้นะฮะ
ทางหัวเลี้ยวได้เยอะมากๆเนี่ย
โอ้
สุดเลย
นี่
แล้วเราก็ล็อกสุดตรงไหนเราก็ล็อกไว้ตรงนั้น
ผมเห็นรถช่างนันคันที่จอดอยู่ข้างหลังนะที่เอามาให้ทำนะ
ครับ
ที่อยู่ข้างอำเภอนะ
ครับ
หมุนไปหน่อยเดียวก็ม้วนอยู่ประมาณสักสี่เมตรห้าเมตรประมาณ
อ่ะอันนี้จะเหมือนกัน พี่พี่ว่าคันนั้นดีนะแล้วพี่มาเจอไอ้รุ่นนี้นะสองคันนี้นะ
อ๋อ
ยิ่งกว่านั้นอีก
ช่างปู่พูดมันก็ภูมิใจมากเลยว่าคันนี้จะเป็นคันสุดยอดที่เคยทำมา
ไม่ไอ้คันข้างหลังนั้น
ไอ้คันนั้นสุดยอดกว่า
อ่ะคือคันข้างหลังนี่คือคือนะขับได้แล้วไงขับพาหลานเอานะครับไปลากอ้อยลากอะไรขึ้นมา
อ๋อไอ้คันนั้นนะคันนั้น อ่า อ่าเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูแต่เดี๋ยวผมจะดูคันนี้ก่อนเพราะมันเป็นคันที่แปลกใหม่
ครับ
อันนี้
แล้วได้น้อยลงนะ
นี่ท่านผู้ชมเห็นไหม <laughs> ตัวเบียบเลี้ยวนะฮะตัวเบียบเลี้ยวช่างปู่ไม่ได้เอาไปทิ้งไม่ช่างกิโลขายนะครับเอามาทำเป็น
ไม่ได้ทิ้งครับ
<laughs> ห้ามเลี้ยวซ้ายห้ามเลี้ยวขวานะอ่าห้ามเลี้ยวซ้ายห้ามเลี้ยวขวานี่เห็นไหม บอกแล้วหัวคนไทย ปรับปรุงได้หมดแล้วนี่ไฮดรอลิกครับไฮดรอลิกช่างปู่ใช้วิธีอ่าไว้
ใต้เบาะ
ได้บ่อเลยนะฮะไม่ต้องเอาไว้ข้างไว้ได้นู้นเวลาแกะมันจะยากเพราะว่าโครงเนี่ยช่างปู่ใช้วิธีคว่ำหน้ามามันเลยทำให้พื้นที่ว่าง ตรงข้างล่างเบาะมีเยอะก็เลยใช้ประโยชน์นะฮะ
ครับ
เดี๋ยวมาดูผมจะพามาดูนี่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  ชุดฐานไถหลังครับเพื่อนๆชุดฐานไถหลังนี่เลยที่ผมยังชอบแบบนี้ผมว่าผมจะเรียนแบบช่างปู่ไปละ
ได้เลยครับ
วันนั้นช่างวันนั้นช่างเน่ถ่ายรูปไปแล้ว
แต่คือ คือมันดีดีอย่างตรงที่ว่าเราสามารถซื้ออุปกรณ์ของรถไถนาเดินตามมาปุ๊บเราเสียบได้เลยครับ
อ๋อ ครับ
อย่างอย่างเอาเครื่องหยอดข้าวโพดมาก็เสียบได้เลยไม่ต้องดัดแปลงไม่ต้องอะไรเลย
อ๋อแล้วอันนี้อะไรโค้งโค้งเนี่ยโค้งเพื่อโค้งเพื่ออะไรฮะ
อ่า เอาอันนี้คือช่างภูผิดพลาดทำทำวางยาตัวเอง
ดิอ่ะ เอาวางยาไป
<laughs> เพราะว่าไอ้ไอ้เนี้ยพอมันยกเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเพราะอะไรก็เลยก็เลยแก้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป
ผมคิดว่า ถ้าผม ผมอ่านผมอ่านเกมว่าตอนแรกช่างปู่ยังไม่ได้ติดตัวนี้ก็เลยทำตรงมาปรากฏว่าติดตัวนี้ปุ๊บมันชน
ครับ
ก็เลยต้องมาหาวิธีทางโค้ง
เออทำยังไงจะให้มันพ้น
<laughs> เนี่ย
ก็ว่าเนี่ย
ถ้ามาบ้านช่างปู่ก็เหมือน
นะฮะเนี่ยเนี่ยนะเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ครับพอเราลงปุ๊บพี่มันจะลงได้มาก
ครับ อ่า
ยกได้สูงสุดครับตรงเนี้ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวช่างปู่เอาใหม่เอาใหม่เอาลง
ครับ อ่า
สมมุติว่าเราเอาลง
อ่าลงลงแล้วแหละ
โอ้ นี่ขนาดนี้ยังเรายังไม่ได้ใส่ผานนะครับเพื่อนๆครับนี่
เนี่ยเนี่ยลงได้อีกครับ
นี่นี่สุดนี่สุดแล้วนะ
อ่า
ถ้าเราใส่ผานปุ๊บนี่ล้อนี่จะยกน่าจะประมาณยี่สิบถึงสามสิบเซน
อ่า
เนาะโอ้
ยกก็ได้สูงมาก
โอ้ยกก็ได้สูงเนี่ยผมยังบอกว่าเอ๊ะเนี่ย
ๆเนี่ย
นี่สูงสุด
สูงสุดแล้วครับ
เนี่ยโอ้โหนี่ ใบ ใบผานไถน่าอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับ
ขึ้นขนาดสูงๆนี่สบาย
สบายเลย
โอ้โหสุดยอดสุดยอดคันนี้ผมถือว่าสุดยอดเดี๋ยวถ้าคันนี้เสร็จนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมารีวิวไว้แล้วก็ดูตอนไถ ให้กับ เอฟ ซี ได้ชมกันอีกอีกครั้งหนึ่งนะฮะคันนี้นะครับ ไอ้นี้สามารถย้ายได้ปัดซ้ายปัดขวาใช่ไหม
ได้ ครับครับ
ไหนโอ้โหเนี่ยนี่เรียกเรียกปัดไถไถขวาธรรมดาแต่ถ้าเราจะปัดซ้ายเราก็
ครับ ก็ย้ายมาไว้ตรงนี้
ย้ายจากนี้มาอยู่ตรงนี้
ครับ
อ๋อ
ไอ้นี้สามารถเข้ากันทุกรูครับ
ครับ
นี่รูนี้รูนี้เท่ารูนี้
อ๋อครับผม
นี่เท่ากันนี่เท่ากันนี่เท่ากัน
อ๋อคือนี้
สามครับสามช่วงได้เลยครับ
อันนี้มานี้อันนี้มานี้อ๋อสามสามได้สาม
ครับ
step
ได้ครับ
สาม step สาม step
อันนี้อันนี้อันนี้คู่นี้พอย้ายมาอีกทีอันนี้อันนี้ก็จะเป็นคู่กับอันนี้
ครับ เอาแล้วแล้วตัวนี้ทำไมไม่ไม่เอ่อบูชตัวนี้ไม่เชื่อมติดกับตัวนี้เพราะ
คือ
หน้าแปลนมันไม่ได้ใช่ไหมหรือไง
ครับแล้วไอเซนเซอร์มันมันของที่เขาทำมาบางทีมันเยอะเกินอ่ะ
ครับ
ที่เราสังเกตดูไถแล้วมันชอบบิดบิดรถอะครับ
อ่า ถ้าเราใช้แนวเดิมของผานตัวเก่านี่ใช่ไหม
ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าเกิดเราเอาเซนเซอร์เดิมมันเนี่ย
อ่า ครับ
ครับไอหางเราจะหางเราจะเบี่ยงไปเยอะ
มันจะเบียดเข้ามา อ๋อ
องศามันมันผมว่ามันจะไม่ได้นะความที่ผมเคยทำ
ครับ ก็คือที่เขาทำมามันสองผานแต่ถ้าเกิดเรามาต่อเป็นสามผานองศามันจะยิ่งเข้าไปมันผมถึงบอกว่ามันมันจะดูแคบเลยนะ
ครับสองขา ใช่ ใช่ ครับแคบมาก
คล้ายๆถ้า เนี่ยถ้าเกิดว่าอ่าตัวนี้เข้ามาอยู่ใน
ๆครับ
แนวเดียวกันนะไอ้ตัวนี้มันอยู่มันอยู่ประมาณนี้เลยนะ
ถ้าอยู่ในแนวเดียว ครับ ครับ
มันอยู่ประมาณนี้เลยเอออืม
นี่เลย
เดี๋ยวผมดูผมดูแบบผมผมจะเอาไปทำของผม <laughs> เออสวยสวยแล้วก็ อันนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ทำใส่สามผานจบเลยโอ้โห
นี่ใช้เพื่อสี่ผานครับสี่ผานใส่ได้
ใส่สี่เลยเหรอ
ครับแต่ว่าผมถ้าผมมีไปผมจะให้แค่สามผานเนาะ
เนาะผมว่าสามผานกำลังสวยนะ
ครับ
สี่ผานนี่มันจะเกินกำลังเครื่องเราด้วย
เกินกำลังรถไป
อืมเกินกำลังรถไปแล้วก็มันก็ประโยชน์ของมันก็นิดเดียว
ครับ
แล้วมันจะหนักด้วย
ใช่แล้วก็ขยันไถมันก็ไม่ได้เดินตามแล้วเนี่ยก็ขยันไถหน่อย
อ๋อโห นี่ครับเพื่อนๆครับนี่ถ้าเห็นแล้วนะครับเดี๋ยวตอนที่รถคันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้อีกครั้งหนึ่งตอนที่แบบทำสีสวยคันนี้เจ้าของบอกสีอะไรครับ
ถ้าผมไม่บอกสีแล้วแต่ตรงจะเป็นสีช่างตามที่ช่างชอบ
ไม่บอกเออนะ สีสีตามใจช่างเลยนะน้ำเงินขาว
เงิน
<laughs> น้ำเงินขาวเดี๋ยวคอยดูนะถ้า ท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นที่เป็น เอฟ ซี เข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวดูรูปคันเดิม ผมแปะไว้ข้างๆนี่แหละนะฮะคันเดิมของช่างปู คันเจ็ดหมื่นเหมือนกันส่งไปที่จังหวัดสกลนครเนาะนะคนเรานะครับเพื่อนๆถ้าถูกใจไม่ว่าใกล้หรือไกล วิ่งมาเอาได้เลยฮะถูกใจนี่เอามาเลยไม่ต้องไปบอกว่าอยู่ไกลอยู่อยู่ใกล้อยู่ไกลนะบางทีถ้าถูกใจนะโอ้โหจัดไปเลยฮะคุ้มค่าแน่นอน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับ
ไปดูไปดูระบบระบบเลี้ยวคันนู้น
เจอกันวัน คลิปหน้าครับคลิปนี้พรรธน์พลคนรากหญ้าสวัสดีครับ
เราจะไปดูระบบคันเลี้ยว